อีกไม่กี่วันแล้วค่ะกับเทศกาลสงกรานต์นะคะก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะคะเผลอแป๊บเดียวค่ะอีกไม่กี่วันเราก็ก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนกันแล้วนะคะหลายคนก็จับตามองเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอหลังสงกรานต์เนี่ยสถานการณ์ตัวเลขผู้ป่วยของโควิด สิบเก้า เนี่ยจะพุ่งหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะลูกหลานที่เดินทางกลับบ้านนะคะอาจจะนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุไหมนะคะแล้วก็ที่เราเป็นห่วงกันทุกวันนี้เราจะเห็นข่าวว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นก็มีการเน้นย้ำกันมาจากทางรัฐบาลนะคะเรื่องราวของการที่ให้สาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้เขาก็มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในผู้สูงอายุด้วยนะคะเพื่อจะต้อนรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วก็ทางสาธารณสุขเขาก็แนะนำค่ะบอกว่าผู้ที่วางแผนจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขก่อนด้วยนะคะตรวจ เอ ที เค ก่อนเดินทางอันนี้สำคัญเลยนะคะแล้วก็ดูแลนะคะทุกฝ่ายอย่างใกล้ชิดนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะก็เร็วๆนี้จะทำให้โควิด สิบเก้า นั้นกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะคะให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับโรคด้วยความปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเป็นเรื่องสำคัญนะคะในเมื่อจะก้าวเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นแล้วอย่าทำให้เกิดคลัสเตอร์มากไปกว่านี้เลยอย่าทำให้ตัวเลขพุ่งสูงมากไปกว่านี้เลยโดยเฉพาะที่เป็นห่วงก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะคะไม่อยากจะให้มีมากไปกว่านี้อยากจะให้ลดลงนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราทุกคนแล้วล่ะค่ะที่จะร่วมมือกันนะคะทำให้สงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะคะก่อนเดินทางกลับบ้านก็ดูแลตัวเองเพื่อที่จะเดินทางไปแล้วจะได้ดูแลคนที่อยู่ที่บ้านด้วยตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะตอนนี้อาจจะมีบางกระแสที่บอกว่าอย่าตรวจ เอ ที เค พร่ำเพรื่ออ่ะอันนี้ก็จริงเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแผนจะเดินทางไปไหนไปพบปะใครไม่ได้มีอาการนะคะไม่ได้สัมผัสเสี่ยงอ่ะไม่ต้องตรวจเปลืองตังค์นะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมของขยะติดเชื้อเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นดูก่อนว่าเราจะตรวจ เอ ที เค เนี่ยจำเป็นไหมเพื่ออะไรแต่ว่าแน่นอนถ้าเดินทางสงกรานต์กลับบ้านตรวจเถอะค่ะตรวจเพื่อความมั่นใจกลับมาจากบ้านก่อนจะไปทำงานหลังสงกรานต์ก็ตรวจอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจเพื่อ save ตัวเอง save คนที่ทำงานเหมือนกันนะคะจะได้ไม่ต้องหยุดอยู่บ้านกักตัว work from home นะคะดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างด้วยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะเป็นสงกรานต์ที่ happy happy ค่ะ